พบกับสาวจากยุคต่างๆ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าพวกเธอพบกันในยุคสมัยของพวกเรา และนี่ก็คืออลิส เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้มาจากศตวรรษของเรา บาร์ฮิปปี้อย่างนั้นเหรอ เธอมาจากยุคสมัย 70 แน่ๆ พนักงานเสิร์ฟก็ได้เอาของขวัญจากเชฟมาให้ ดูดีจัง แล้วว่าแต่ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในหรอ งั้นมาดูกันเลย อุ๊ย อุ๊ย มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น มันเหมือนกับว่าอลิสกำลังถูกดึงเข้าไปในนั้น สาวงามคนนี้ก็ได้หายตัววับไปเลย และคาเฟ่แห่งนี้มาจากยุคที่แตกต่างกัน ตัวของพอลลี่ก็เช่นกัน เธอดูล้ำสมัยสุดๆ ใช่แล้วล่ะ นี่คือสิ่งที่อนาคตเป็น ก็อีตาพนักงานเสิร์ฟคนเดิมอีกแล้ว มันดูแปลกๆทะแม่งทะแม่งแฮะ อีกแล้วเหรอ ของขวัญจากเชฟหรือพอลลี่ก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะเปิดดูหรอก โอ้ว้าว อีตาเจ้าพนักงานเสิร์ฟก็เลยอาสาทำให้ มันเป็นเรื่องเดียวกันกับเมื่อกี้เป๊ะเลย พอลลี่หายตัววับไปไหนไม่มีใครทราบได้ อินสตาบาร์เหรอ ดูจากชื่อของคาเฟ่แล้ว นี่คือยุคของพวกเราสินะ และแมรี่ก็ดูเหมือนเด็กสาวสมัยใหม่ทั่วๆไป เธอวางโทรศัพท์ลงไม่ได้เลย เธอจะต้องโพสต์อวดอาหารลงบน IG ก่อน ก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วล่ะ การถ่ายภาพก็ได้ถูกขัดจังหวะ โดยพนักงานเสิร์ฟที่เราเห็นกันอยู่แล้ว พร้อมกับของขวัญมาจากเชฟ แมรี่ก็ได้เปิดฝาออกมา ทาดา เซอร์ไพรส์สาวๆที่หายตัวไปมาอยู่ที่นี่กันเองเหรอ แล้วพวกเธอโผล่มาจากไหนกันล่ะเนี่ย แน่นอนว่าคุณจะต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป ซึ่งนั่นทำให้อลิสหวาดกลัวอย่างมาก อุปกรณ์ของพอลลี่นั้นแตกต่างมาก โทรศัพท์ของเธอเป็นนวัตกรรมใหม่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ อีตาเจ้าพนักงานเสิร์ฟดูเหมือนจะไม่พอใจเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยให้สาวๆอยู่กันตามลำพังแล้วล่ะ สาวๆก็ได้เริ่มคุ้นเคยกันอย่างช้าๆ สันติภาพแด่ทุกๆคน เอาสวัสดีจ้าพักพวก แต่ว่าฉันขอพูดตรงๆเลยนะ อลิสก็ได้หยิบปฏิทินออกมาจากกระเป๋า นี่ปี 1977 เหรอ ใช่ นั่นคือปีนี้ เป็นไปไม่ได้ พอลลี่ว่าไงนะ โฮโลแกรมบอกว่าผู้หญิงคนนี้ อายุน้อยกว่าอลิส100 ปี ปี 2077 อย่างนั้นเหรอ
Wow.
โอ้โห แม่เจ้าเว้ย แมรี่โชคดีมาก เธอสามารถเรียนเกี่ยวกับอดีตและอนาคตได้ สาวๆมีความแตกต่างกันอย่างมาก แต่มิตรภาพอยู่เหนือกาลเวลาเนาะ งั้นเรามาเรียนรู้กันว่าโลกสมัยใหม่เขาเป็นยังไง แมรี่ก็ได้พาเพื่อนของเธอไปช้อปปิ้ง สาวๆดูฉ่ำเกินไป แมรี่อธิบายว่าในยุคปัจจุบันผู้คนเขาแต่งตัวกันยังไง แต่พอลลี่กับอลิสไม่ได้ตื่นเต้นกับเสื้อผ้าบนไม้แขวน แมรี่พยายามแนะนำหญิงสาวในอดีตให้ใส่เสื้อผ้าแบบ oversize หน่อย เอาเสื้อฮุกสีเขียวตัวนี้ไป เถอะนะก็แค่ลองใส่ดูเอง ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะไปลองดู พอลลี่จ๋า มาหาของให้เธอใส่กันเนอะ ขอขวดเปล่านั่นหน่อย นี่เธอกำลังจะทำอะไรเนี่ย ฉันไม่ได้บ้านะ ดูนี่นะ มันคือเครื่องแปลงสภาพ ใส่ขวดพลาสติกนี้ลงไป และปิด จากนั้นก็กดปุ่ม อ่ะ เรียบร้อย พลาสติกถูกรีไซเคิลละ ตอนนี้เราก็ได้เสื้อผ้าใหม่แล้ว โอ้โห พอลลี่ทำเสื้อฮุกเอวลอยสุดเก๋ไก๋จากขวดด้วยอ่ะ
Wow.
เทคโนโลยีนี่น่าทึ่งเนาะนี่คือเสื้อฮุกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจ้า
Wow. Hmm.
ฉันก็อยากจะทำแบบนั้นได้บ้างจัง อลิส มานี่หน่อยสิ เธอดูเหมือนจะไม่ค่อยจะชอบชุดใหม่นะ พอลลี่พยายามจะช่วย ว้าว น่ารักมาก ยายของฉันก็มีชุดแบบนี้เป๊ะเลย เฮ้ ดูสิ มันเหมือนกันเลย พอลลี่เก่งมากในการพูดประชดประชันให้รู้สึกไม่ดีเนี่ย อลิสโมโหอย่างมาก เธอเพิ่งจะถูกเปรียบเทียบกับคุณยายอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่สาวๆชอบพูดคุยเม้ามอยกันเรื่องอะไรหรอ บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องผู้ชายมั้ง แมรี่ก็ได้เอาผู้ชายในอุดมคติของเธอให้กับเพื่อนๆดู สาวๆในยุคปัจจุบันนี้ทุกๆคนคลั่งไคล้หนุ่มหล่อคนนี้ เอ๊ะมันก็หน้าตาคุ้นๆอยู่นะ ปรากฏว่าในยุคของอลิสนั้น เขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเช่นกัน แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ในอนาคตเขาก็ยังเป็นคนโด่งคนดังเหมือนกัน ว้าว หล่ออมตะจริงๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันขอรับโทรศัพท์นี้ก่อน สาวๆยืนงงในดงโทรศัพท์ของแมรี่กับอลิส เพราะว่าเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน พอลลี่ใช้อุปกรณ์ที่ซับซ้อนมากกว่า สมาร์ทโฟนในปัจจุบันเป็นของเด็กเล่นสำหรับเธอ แต่ทำไมมือของเธอถึงได้สั่นงึกงักขนาดนั้นล่ะ อ๋อ โทรศัพท์ของเธอนั่นเอง แม่ของพอลลี่โทรมาจากอนาคตน่ะ อลิสเศร้าอย่างมาก เธอก็อยากพูดคุยกับแม่เหมือนกันนี่ แต่จะทำยังไงได้ล่ะ โอ้โห โทรศัพท์ของจริงหรือ มันเหมือนกับสมัยก่อนเลยอ่ะ มีปุ่มกดด้วย แต่เดี๋ยวก่อนนะ สัญญาณโทรศัพท์หายไปไหนเนี่ย ปัญหาก็คือมันไม่เชื่อมต่อกับเครือข่าย อลิส โทรศัพท์เครื่องนี้มันใช้ไม่ได้ มันเป็นได้แค่ของตกแต่งเท่านั้น อรุณสวัสดิ์จ้าทุกๆคน อลิสก็ได้ใช้สูตรเสริมความงามจากอดีต แปะแตงกวาบนดวงตา นั่นคลาสสิกมาก ไม่มีรอยคล้ำอีกต่อไปละ ทำไมจะต้องยุ่งยากด้วยล่ะ เมื่อคุณสามารถใช้แผ่นปิดตาได้นี่ มันเป็นผลิตภัณฑ์ความงามที่ทันสมัยและมีประโยชน์อย่างมาก ว้าวว้าว ว่าแต่มันให้ความชุ่มชื้นเหมือนแตงกวาสดไหมอะ ว้าว น่าทึ่งเนาะ อ้าว สาวงามจากอนาคตมนุษย์แล้วไง โอ้โห แม่เจ้าพระคุณลุนช่อง เธอกินผลิตภัณฑ์เสริมความงามของอลิส นอกจากนี้ เธอยังปฏิเสธที่จะใช้เครื่องสำอาง ทำไมเธอจะต้องใช้มันด้วยล่ะ ในเมื่อการแต่งหน้าได้ด้วยการเคลื่อนไหวของมือเพียงแค่ข้างเดียว แค่สะบัดสะบัดมือก็เสร็จเรียบร้อยละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เธอสอนฉันหน่อยได้ไหม ฉันก็อยากจะลองบ้างจัง แต่แม้ว่าจะพยายามแค่ไหนมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกๆคนพูดคุยเม้ามอยกันอย่างสนุกสนาน สาวๆจากอดีตไม่สามารถทำแบบนี้ได้ เอาล่ะ งั้นมาออกกำลังกายกัน อลิสคิดถึงยิมนาสติกทางทีวีจากในอดีต คาบเรียนพวกนี้สนุกมาก แมรี่อธิบายว่ากีฬาเป็นสิ่งกลายเป็นแฟชั่นไปแล้วในตอนนี้ สาวๆมั่นๆอย่างเราๆ หรือว่าทุกๆคนควรจะมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย และหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้ว คุณจะต้องโพสต์รูปลงบนอินสตาแกรมด้วย แม้ว่าคุณจะพลาด session การออกกำลังกายไป แต่ก็ต้องมีรูปถ่ายจากห้องออกกำลังกาย แต่พอลลี่ก็มีบางอย่างที่จะแบ่งปันเช่นกัน นี่คือรูปแบบในการออกกำลังกายเมื่อปี 2077 เป็นไปไม่ได้ มันเป็นแค่การฝึกหายใจแค่นั้นเองเหรอ โอ้โห เธอเพิ่งแสดงให้เห็นถึงศิลปะการลอยตัว ว้าว ทุกๆคนในอนาคตจะสามารถทำเรื่องแบบนั้นได้จริงๆเหรอ ยังไงก็เหอะ ตอนนี้ได้เวลาที่จะคิดถึงอาหารเช้ากันแล้วนะ อลิสกำลังจะทำบางอย่างจากยุคสมัยของเธอ ไม่มีอะไรบ้าเกินไปเหรอ มีไข่ มีแป้ง
Wow.
มีนม อลิสจะทำแพนเค้กน่ะ แต่ปัญหาก็คือ เตาเซ็นเซอร์สัมผัสมันซับซ้อนเกินไป นี่เป็นครั้งแรกที่อลิสได้เห็นของพวกนี้ มันจะเปิดยังไงล่ะเนี่ย บางทีฉันอาจจะต้องทำเชื้อเพลิงจากกำไลดีมะ แต่ก็ดูเหมือนว่าพิธีกรรมที่เธอจะใช้มันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย อุ๊ย แมรี่จ๋า เธอมาทันเวลาพอดีเลย ฉันอยากจะจุดไฟอะทำไงดี บูม <laughs> แค่นี้เตาก็ติดละ แมรี่สามารถทำอาหารเช้าของเธอเองได้ แม้ว่าจะไม่ได้ทำอาหารจริงๆเลยก็ตาม เอาก็ทำไมล่ะ ในเมื่อคุณอุ่นพิซซ่าในไมโครเวฟได้นี่ มันง่ายแล้วก็รวดเร็วสุดๆเลยล่ะ <laughs> พอลลี่อยากจะได้อาหารเช้าเหมือนกันไหม ฉันสงสัยว่าผู้คนในอนาคตเขาจะกินอะไรกันเนี่ย
Hmm.
เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นพลาสติกรีไซเคิล ดูเหมือนว่าพอลลี่ตัดสินใจที่จะกินภาชนะทั้งหมดในห้องครัวนี้ งั้นไปดูกันเลย เป็นไปไม่ได้ ก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นหรือ โอ้โห ว้าว แพนเค้กของอลิสก็พร้อมละ และแมรี่ก็เอาพิซซ่าออกมาจากไมโครเวฟ วิธีทำอาหารของพวกเธอนั้นแตกต่างกันมาก แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเธอมีเหมือนกันนั่นก็คือ น้ำอัดลม ในภาชนะที่แตกต่างกัน แต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกเนาะ นี่คือเครื่องดื่มสำหรับทุกยุคทุกสมัย แมรี่ตัดสินใจพาเพื่อนใหม่ไปที่คาเฟ่ การดื่มกาแฟด้วยกัน มันจะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกล่ะใช่ปะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสาวๆมีเรื่องพูดคุยเม้ามอย แล้วอลิสก็สะดุดตาเข้ากับหนุ่มหล่อหน้าตาดี
Hmm.
เธอก็มีวิธีที่จะอ่อยเหยื่อเหมือนกัน ขั้นตอนแรกเลยก็คือเข้าไปพูดคุยกับคนแปลกหน้าคนนั้น พร้อมด้วยจดหมาย แน่นอนสิ
Mm.
มันดูแปลกๆสำหรับเพื่อนๆของเธอ
Hmm.
ใช่ ผู้ชายคนนั้นก็ประหลาดใจเหมือนกัน 6 โมงเย็นที่ต้นไม้เก่า นี่มันอะไรกันเนี่ย ปริศนาอย่างนั้นเหรอ ส่วนแมรี่นั้นก็มีวิธีที่แตกต่างออกไป คุณสามารถค้นหาหนุ่มฮอตบนโซเชียลมีเดียได้ แล้วก็กดไลค์รัวๆทุกๆภาพของเขาไปเลย ว้าว นั่นเป็นการให้ความสนใจมากเลยกับคนคนหนึ่ง เห็นได้ชัดเลยว่าผู้ชายคนนี้ยังไม่พร้อมสำหรับความกดดันแบบนี้ อุ๊ย แล้วพอลลี่ล่ะ เธอจะทำยังไงนะ หรือว่าจะจับเขาใส่จานบินแล้วก็พาเขาขึ้นไปยานอวกาศด้วยอย่างนั้นหรอ <laughs> ไม่หรอก มันง่ายกว่านั้นเยอะเลย เธอก็ได้ใช้ภาษาของกระแสจิต โอ้ย วังหันมันคืออีหยังเนี่ย เห็นได้ชัดว่าผู้ชายคนนี้ไม่พร้อมสำหรับการจีบแบบแปลกๆทุกๆรูปแบบ งั้นเรามาถ่ายรูปกันมะ อลิสมีกล้องโพลารอยด์ติดตัวไปด้วย มันออกจะดูเชยไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้สำคัญอะไรหรอกเนาะ เย้ ภาพถ่ายพร้อมละ ขอถ่ายอีกรูปนึง แล้วก็อีกรูปนึง
Wow.
สาวๆแต่ละคนจะมีภาพให้จดจำ แต่ทุกๆคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย
Wow.
แมรี่อยู่คนเดียวอีกแล้วหรอ เฮ้สาวๆ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย ฉันจะคิดถึงพวกเธอนะ อลิสก็ได้กลับไปยังยุค 70 ว้าว เมื่อกี้มันคืออะไรกันเนี่ย ว้าว อย่างน้อยๆเธอก็มีภาพถ่ายเก็บเอาไว้ และพอลลี่ก็ teleport ไปยังอนาคต ดูเหมือนว่าทั้งหมดจะเป็นแค่ความฝันนะ แต่ไม่ใช่ความฝัน เพราะว่าสาวๆแต่ละคนนั้นมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายที่ชัดเจน คุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับสาวๆจากยุคที่แตกต่างกันของพวกเราไหม บอกเล่าให้เราฟังในช่องคอมเมนต์หน่อยนะ คุณอยากจะเดินทางข้ามเวลากันบ้างไหมเอ่ย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในช่อง Troom Troom Channel